โอ้โห ทุกท่าน
ใส่นี่แช่ไว้เนาะ
ตามคำสัญญาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่นิด กับพ่อใหญ่แผน คู่หู นะวันนี้ไปวันผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครอง นะตาแผนเป็นแม่ ตานิดเป็นพ่อ โอ้ บ่ายโมงพอดีเฮากับกินข้าวเที่ยงยังบ่ทันได้เริ่มงาน ดีครับผม พ่อใหญ่แผนไปหายิงกระต่ายก่อน กระต่ายหลาย ใครอยู่ดอกบานเพิ่นมันมีแต่ปลา โอ้
พากันกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วติ
ไปประชุมผู้ปกครองบ่ ไอ้แพนเป็นแม่สวัสดีครับ เจ้าเป็นพ่อ
ไปนำกันบ่เอานี่เอา
ใช่นี่ ไปน้ำการบอกคุณเขาอันนั้นให้แพนน้ำ
ครับแบ่งกันกับพ่อใหญ่แผน
เจ้าเป็นพ่อไอ้แพนเป็นแม่บ่ดีนี่
ไปนำกัน
บ่ นึกว่า เอาไปให้แพนอันนึงไอ้วุฒิเรากินแล้ว
มาช้าดีกว่าไม่มา ง่วงนอนขนาด
ไปนั่งฟังเขาคู่เว้าในห้องแอร์น่ะ
โอ้ ไปนั่งประชุมผู้ปกครองง่วงนอนขนาดเลย
โอ้ยมันก็บ่เหลือแล้วเนาะในห้องแอร์เนาะ
เอาโมจิได้อยู่ไสโมจิ
อยู่โรงเรียน
เอา วันนี้วันอาทิตย์เอ้ยวันเสาร์บ่แม่นบ่
โอ้เป็นบ้าบ่มื้อนี้วันศุกร์ ง่วงแล้ว
เอามื้อนี้วันศุกร์บ่โอ้ นึกว่าวันเสาร์มื้อนี้
ไม่รู้ก็เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้กินของหวานมัดหมอหนึง
เพิ่นกินของหวานขนาดมีอยู่บ่
หมดแหละ
หมดแล้ว มากินมกปลา
ตำบักทั่วมื้อนี้นะ
เออ
โอ้
ฮะทีมงานมาครบแล้วทุกท่าน
นั่นอูเปน่ะนั่งอูเปเหลือง
โหแล้วนางก็จะรับไปหม้อยแล้วเจ้า นอนอาปากแสวงคือข่อยแล้ว
โอ้ พ่อใหญ่แผน นึกว่าไปผู้ปกครองนำเขา
ไอ้แผน
<laughs>
จะไปประชุมผู้ปกครองบอก
บ่
ว่าอยู่เฮือนนั่นละ
เอาดีๆ
อยู่เฮียงุ้มหอยทาเพิ่น
งมหอย
เจ้าเป็นแม่ไอ้นี่เป็นพ่อ งมหอย
<laughs>
จากแล้วโนเห็นว่า พูนเอ็มลอยคาราบาว
เออกาแฟก็มี
คุณน้ำก่อน
บุดจมหรือมั้งนี่วะ
<laughs>
มันจมโอยซื้อ
เล่าเลยเป็นคนเว้าในแผนว่าเจ้าเป็นแม่ไอ้นิดเป็นพ่อไปประชุมผู้ปกครอง
นั่นเหรอ
เออ
ไปอัดเอ็มร้อยก่อน
น้ำแข็งอยู่ฮะ คุณน้ำอยู่ดิ
เราก็ยังไม่ได้เริ่มงานตอนบ่ายนะท่านทีมงานมา
พี่เขาเพิ่งอิ่มเมื่อกี้นี้
พอดีเลย
มันนึงมันเข่าได้ในท้องนึง
บ่ายโมงพอดีเลย เออ เอา กินข้าวเพิ่งอิ่มพี่น้องเอ้ย ทีมงานมาครบแล้วบัดนี้ ขาดมาดามพี่น้องเอ้ย ขาดมาดามเมืองโพ
เออแน่นอนมา
ธรรมดาเมืองโพมานี่ครบ
บอกว่าแม่มันกระโดดนี้หรอบอก
หน้าต่างบานสไลด์ นะครับ
แต่ปลาตัวนึงคอยกันที่รถมากก็ได้ นอนเองแม่งอยู่กลางถนนเนาะเก็บเอาแล้ว
ย้อน
อย่างแล้วก็ได้ดึกกินเก็บเอา
หยุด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 
มีอาหาร
ทุกท่าน ทีมงานมาครบแล้วนะ
ลอง
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวให้ทีมงานทำต่อนะท่าน แจผุ่น อันนี้เว้นบานสไลด์เอาไว้แล้วนะ ให้ทีมงานทำต่อ
บ่นะพ่อสำคัญแล้วนั่นน่ะพุ่นเด็กเขาท่านได้แอมเจ้พุ่น มั่งเมืองมาหันออก
เดี๋ยวนะทุกท่านจะ ทำพรุ่งนี้เนี่ยจะพาทำไอ้นี้ ทำให้ทีมงานทำไอ้นี้ ทำลูกกรงนะ
ได้มาอยู่บ่มื้ออื่นโมจิหยุดไปบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะไปตาได้มาอยู่บ่ ย่านบ่ได้มาอยู่ไอ้นิด
ฮะ เป็นว่าย่านอยู่วะมืออื่น
ไอ้แพน บ่ได้โทรนำเจ้า พอเลยก็ทกโต๊ะได้ไว้นะกันไหน
เดี๋ยวทำอันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวตอนเย็นค่อยตัดไม้นะ ตอนแรกยังตัดไม่ จะทำลูกกรงนะท่านพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ทำลูกกรง FC บอกให้ทำตรงครัวดีๆหน่อยว่าสั้น เดี๋ยวก็รื้อหลังคาที่รื้อนะเดี๋ยวจะไปแอมตรงครัวให้ ท่านตรงครัวนี่ แอมมดก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย เวลาก่อไฟแล้วควันบ่จักไปทางไหนบัดนี้
เว้นหน้าต่างให้เล่าเลย
นี่
หน้าต่างเอาควันเลย
แอมตรงนี้
ควันเอาไว้หน้าต่างเลย
เดี๋ยวจะเอาหลังคาที่เรารื้อออกน่ะเอามาใส่ แทนตัวที่มันเป็นรูนี่ เอามาใส่แทนตัวนี้นะท่าน แต่ถ้าเราจะปิดสุดเลยเนี่ยมันควันมันจะไม่ลอยออก มันจะอึมครึมนะเวลาก่อไฟอะนะ ตรงครัวเพื่อนนะ ทีมงานเรามาครบพร้อมลุย กินนู่นกินนี่แล้วก็มาลุยต่อ โอเคทุกท่านเดี๋ยวลุยงานต่อ